คือผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะยืนนิ่งอยู่เฉยเหมือนเหมือนคนเรา,เอามองเห็นรถชนหมามเรามองเห็นเ,เด็กถูกตีเรามองเห็นคนถูกทำร้ายแล้วเราบอกเฉยเฉว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้หรือถ้าเรา,เ,าเราเราลงไปจัดการแล้วจะไม่ให้เราพูดถ้ามันจบเป็นเคสไปคนเราต้องพยายามพูดเพื่อให้คนตระหนักรู้ตระหนักทันกับอนาคต เอาปัจจุบันเนี่ยมาสอนประโยชน์ในวันนี้กับน,นานคนที่เยอะที่สุดถ้าเราคิดว่าอะเมื่อเขาเขา้าคุกไปแล้วเราต้องไม่พูดอีกแล้วเราต้องไม่ไปว่าเขาคนล้มอยากข้ามผมว่ามันคนละเยื้ใช้ได้ไหมพี่ไม่ผมว่ายยมันมันคนละเรื่องกันคนล้มอยากข้ามมันก็ถูกนะครับถ้าคนคนนั้นล้มเพียงเพราะว่าอาเป็นสิ่งที่มันล้มแล้วไม่กลรนข้ามนะฮะเช่น เออแบบเออทำมาหากินแล้วชีวิตลําบากเหลือเกินรันทดเหลือเกินเอออย่าไปว่าเขาอย่าไปดูถูกว่าคนยากคนจนอันเนี้ยมันสมควรแต่คนที่ล้มแล้วเนี่ยมันเป็นคนที่โคตรรวยอะ่ะนะฮะแต่คนที่ไปเกี่ยวข้องมันกลายเป็นคนที่โคตรจนเป็นคนที่โคตรลาบากเป็นคนที่จะต้องสังเวยชีวิตอะคุณเอาคําว่าคนล้มแล้วอยากข้าม,มาใช้แบบนี้ไม่ได้คุณเข้าใจผิด นะฮะถ้าเกิดคนที่น่าสงสารคนที่แรงแค้นคนที่เสียเปรียบอันเนี้ยเราล้ลมลงอ่ะเราต้องอยากข้ามแต่คนที่ยืนอยู่บนความทุกข์คนอื่นมานานแสนนานเนะี่ยลราคุณไปใช้สัพท์เนี้ยผมว่ามันมัน,ม,นมันก็ไม่ถูกนะฮะผมก็ผมก็ในความคิดของผมนะแต่ถ้าใครจะไม่ข้ามผมก็ไม่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องของคุณที่จะคิดได้แต่ผมบอกเลยว่ายังคงต้องพูดและทําความเข้าใจว่าเคสที่เกิดขึ้นมันจะได้ มีคนตระหนักรู้รู้เท่าทันและไม่หลงกลยุทธ์แบบนี้อีกในอนาคตมันจำเป็นต้องพูดย้ำๆพูดย้ำๆขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราควรจะใช้ประโยชน์ของมันให้มากที่สุดครับ พี่วัด่ะทีนี้มันก็มีบางเสียงตอนนี้ก็คือเหมือนออกมาเรียกร้องรวมทั้งถึงบางเขตเขาก็มีการโพสต์ถึงพี่วัดในเรื่องของอาต่อยเนาะ<อ>ที่เอก่บบาได้มีการแบบว่าพูดเชียร์ภาพอย่างงี้ค่ะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าทาไมผมไม่พูดถึงอาตออ่อยเอาจริงๆนะครับถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะฮะถ้าเป็นข้อสงสัยอะไรใดๆผมว่ามันก็จําเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูด จริงจังเลยนะแต่ผมก็ได้มีการส่งเสียงไปแล้วว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการเนี่ยเราต้องรีบให้ให้หมดนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการเรียกหรือมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนชัดเจนนะครับถ้าเกิดโดนเรียกหรือโดนอะไรก็แล้วแต่ผมก็คิดว่าผมก็สนับสนุนให้ปฏิบัติตา,ตามข้อตกลงทางกฎหมายนะครับแล้วก็ลงไปดูกันอีกทีนึงว่าสิ่งที่มัน เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปสู่จุดไหนเหมือนอย่างบอยเหมือนอย่างโดมประกรณ์ลำนะฮะเหมือนอย่างดาราหลายคนผมก็ไม่ได้ขยี้เพราะผมรู้ว่าเอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแม่ทีมเขาไม่ได้เป็นคน <c oughs> ที่ไปหาเงินมาเพื่อผลประโยชน์ใส่ข้างล่างแล้วดันขึ้นข้างบนเราเข้าใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรอให้ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางเนี่ยได้พิจารณาว่าควรจะให้มาอยู่ในบทบาทไหนของเรื่องนี้ ถ้าอยู่ในบทบาทไหนก็แล้วแต่ผมก็ยินดีที่จะพูดและยินดีที่จะแบบอเอาประโยชน์จากสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์กับคนทุกคนที่ทํางานในสังคมทําทีวีนะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่3มคนจนะริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโดมประกรณ์ลำไม่ว่าจะเป็นป้องนวัดไม่ว่าจะเป็นบอยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาต๋อยผมยังไม่ได้พูดถึงนะฮะแล้วผมก็ยังไม่ได้เข้าไปขยี้เรื่องนี้นะครับแม้กระทั่งเรื่องพระ ก็จะเห็นว่าผมก็ไม่ขยี้มผมง่าชัดเจนไม่ได้เพิเงินว่าทุกคนมาโฟกัสผมกับเรื่องพี่ต่อยเขายังหนักว่าเราสนิทกันแล้วผมเคยอยู่รายการนั้นนะฮะผมยังบอกเลยว่าเออโชคดีนะที่ผมยุติรายการทีวีมาก่อนอถ้าผมไม่ยุติผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแต่รู้ตัวแล้วไม่ไม่รู้ทั้งหมดของเรื่องอนะฮะซึ่งอันนี้ต้องให้ความให้ความเห็นใจนิดนึงแล้วทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ผมอาจจะพูดยากนิดนึงผมก็ยอมรับว่าผมพูดยากเ <c oughs> พราะหนึ่งคือมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ชัดเจนว่ามันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่าเกี่ยวข้องไหมคงเกี่ยวละในส่วนหนึ่งไม่ว่าส่วนหนึ่งหรือส่วนใดครับแต่ว่าส่วนคนอื่นจะมากะแนกัะแหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าเออผมเข้าใจผมยอมรับเดี๋ยวรอให้เรื่องถึงขั้นตำรวจ แล้วผมจะออกมาวิาพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่นะครับณตอนนี้เหมือนกับบอยเงี้ยถ้าเกิดนะฮะเขาประกาศไปแล้วเรียบร้อยเขาถอนสัญญาเขาคืนทุกอย่างผมว่ามันก็มันเราก็ไม่ควรจะไปขยี้ต่อนะครับพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้ตะเกียกตะกายเพื่อหาเงินมายัดข้างล่างครับคือพี่วัดยืนยันว่าที่ยังไม่ได้วิาพากษ์วิจารณ์เรื่องกระตค้นไม่ใช่เพราะเกรงใจหรือว่าเพราะสนิทกันอ,อ๋อส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นคนตรงไปตรงมาส่วนหนึ่งเนี่ยอ,อ่อเป็นเพราะเกรงใจเพราะฉะนั้นจึงต้อง ไต่ตรองให้รอบคอบว่าข้อเช็จจริงและข้อถูกต้องเนี่ยมันต้องให้เป๊ะนะครับแต่ถ้าข้อเช็จจริงข้อถูกต้องมันออกมาเป็นแบบไหนผมก็พูดได้เลยผมก็มผมก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะแต่ณนะตอนนี้มันยังไม่เคลียร์มันอยู่ในกรอบที่ว่ารายการรับจ้างนะฮะในการประชาสัมพันธ์บุคคลนะฮะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายพันธ์มาว่ามันไปถึงตรงนั้นตรงนี้ มันไปกลายพันุ์ด้วยเทคโนโลยีของดีไอคอนเขานะฮะมันได้ Data ได้คนแล้วไปทําเป็นอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ไม่เต็มที่ในการที่จะคุยคล้ายๆกับหลายๆคนอย่างป้อนวัลผมก็สนิทนะฮะโดมนี่อาจจะไม่ได้สนิทนะ,ะบอยนี่ก็แบบพูดตรงๆว่าก็ได้คุยกันกับได้ได้คุยส่งเสียงไปคุณหนุ่มเขาก็แบบก็ก็สนิทเขาก็ชี้ช่องทางในความเหมาะสมก็ยังไม่ได้ขยี้แต่ถ้าเกิดผิดและพลาดและเยอะแล้วมันจริง แล้วก็มันมันกลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งแบบชัดเจนก็ต้องขยี้้วมีฮะไม่ต้องห่วงครับเพราะฉะนั้นผมยังคงให้ความเสมอภาคนะฮะพอสมควรราต้องพูดเราก็พอสมควรเพ,พราะหลายคนก็จะโจมตีอีกแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ผมโฟกัสสามคนสามคนคือสามคนในะท่งพระผมยังไม่พูดสักคำเพราะว่ายังไม่มีอะไรที่จะแจ้งได้นะฮะยังไม่มีอะไรที่จะบอกว่ามันเกี่ยวกันเพราะน็อตตัวไหน นะครับเพราะฉะนั้นเรายัางไม่ยุ่งเกี่ยวแม้กระทั่งเรื่องการละเมิดที่ป่าสงวนอะไรเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับผมผมก็ยังไม่พูดนะเพราะตอนเนี้ยผมอยากจะโฟกัส3ามคนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ส่วนคนอื่นที่มาแบบกันแนกแหนผมไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะตอนเนี้ยคนในสังคมบันเทิงก็มากนันแหนกแหนผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะพูดกลับไปเพราะผมถือว่าเป็นการให้แสงนะฮะัสำหรับบางคนนะผมว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า นะฮะอย่าให้มึนเมาบ่อยนะฮะมีสติสตังค์แล้วก็คนล้มอยากข้ามนะฮะอันนั้นก็เป็นสิทธิของของพี่ที่พี่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้นะฮะแต่สําหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนล้มหรอกมันเป็นเรื่องของอความรับผิดชอบต่อสังคมและการตระหนักรู้ให้กับสังคมเพื่อจะได้เกิดประโยชน์แล้วก็คนล้มอยากข้ามแต่คนที่กําลังกระโดดข,ข้ามคนที่ล้มประมาณ5 0 0 0 0นคนเราจะเพิกเฉยอ,อยู่ ผมว่านั่นแหละครับคือการทิ้งหรือการไม่ใส่ใจคนที่เขากำลังนอนล้มอยู่มันมองกันคนละมุมผมมองว่าคนที่ล้มก็คือ5้าหกแสนคนที่ล้มแล้วกําลังพยายามหยิบเอามือตะเกียกตะกายช่วยฉันด้วยนะฮะแต่ว่าคนรวยสองสาคนเขาอยู่ข้างบนอยู่แล้วมันมันใครล้มอ่ะมันต้องตอบว่าใครล้มถูกไหมฮะล้มถึงขนาดเสียชีวิตล้มถึงขนาดฆ่าตัวตายใครล้มอ่ะมันก็ต้องไปวิเคราะห์ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็เอาภูมิหลังของแต่ละคนใน3คนออกมาออกมาเพิ่มขึ้นคุณก็จะรู้มากกว่านี้แม้กระทั่งพิธีกรบเบอร์ใหญ่ของช่องเจ็ดเขาก็เป็นเขาก็เป็นหลงซื้อสองแสนห้าด้วยคุณไปตามได้เลยพิธีกรยังออกอากาศอยู่ทุกวันนี้จากอดีตผู้บริหารช่ไรนะจากอดีตรูปบริหารแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โทรมาเซาซีตลอดเวลาจนเขาเกิดความเกงใจเขาก็จ่ายไปสองแสนห้าสินค้าสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ให้ ถูกไหมฮะแล้วก็บอกให้ฝากไว้ก่อนจนวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้แล้วก็ไม่มีสิ่งกาง่ายผมถามว่าแบบนี้แล้วคนล้มอะ่ะแล้วคุณก็ไปดูเองว่าผู้ผู้บริหารช่องเจ็ดนี้อยู่ใต้สายงานใครคุณก็ไปดูเอาแล้วคุณถามว่าโศกนาฏกรรมแบบเนี้ยแล้วคุณจะบอกคนล้มอย่าข้ามเออแล้วพิธีกรเนี่ยรู้จักนี่สนิทกันด้วย<ข>นะเข,เขามีคิดอยายกจะออกมาแจ้งความผม,มบอกเขาแล้วก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อย,อย,อยว,ว่านวัดแบบ เซ็งนะมีตาโอนเงินให้เขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยส่วนอ่าคนอื่นที่พยายามจะแกะ้กันแหนะแล้วไม่ลงชื่อผมมาเอาผมเข้าใจนะเออผมเข้าใจว่าลูกศิษย์ครูอ้อยอ่ะมักจะเป็นอย่างเนี้ยนะฮะเพราะว่าพอเนี่ยลูกศิษย์มือเอกเลยนะรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าพอเป็นลูกศิษย์ครูอ้อยไม่ทราบไม่ทราบเหรอฮะเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูเลยเนี่ยไหมฮะนะฮะเคยฟังคลิปยันที่เป็นเขาไม่ไม่ใช่ เนี่ยเอาให้ดูนะอันนี้เนี่ยไม่ได้ว่าขูอ้อยนะอแต่ลูกศิษย์ขู่อ้อยอย่างเงี้ยอมันจะเป็นอย่างเงี้ยหมดอ่ะฮะเนี่ยเนี่ยเริงต้องบอกว่าได้ครับเขานคัเาเีนนครารครับเขเรียนคาเแบบาราีเาคเขราเรเขนรีานับรา ให้เราานี่คือสิทธิเอกของเขาเลยนะซึ่งซึ่งเรียนอะไรเขาเขียนมันเนี่ยฮะเรียนสะกดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วคนที่ส่งมาเนี่ยถ่รฮะไม่ใช่สุมสี่สุมห้านะฮะอ่ามือขวานะเออส่วนมากเนี่ยคนที่เข้าคลาสกับครูอ้อยอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบจะยกตนข่มคนอื่นทางจิตวิทยาจะใช้วาทศิลในการพูดหรือการพิมพ์ นะฮะแต่ไม่เห็นจะช่วยใครเลยนะฮะอย่าไปบอกว่าคนอื่นที่ออกมาพูดไม่ได้ช่วยทําคนที่คนนี้ไม่ยังไม่เคยเห็นใครที่ออกมาพูดเยอะแล้วทําอะไรอ,อย่างน้อยอ่ะผมก็โอนเงินสามหมื่นบาทไปนานแสนนานให้กับคนที่กระโดดน้ําตายเพราอดิไอคอนพร้อมลูกในท้อง <c oughs> ผมได้ทํานะอไอคนที่ออกมาพูดทําบ้างไหม,มนะฮะแต่นี้เราไม่เคยออกมาพูด พีผมส่งให้หนุ่มไปผมก็แบบผมไม่จําเป็นต้องขยะขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวนะฮะอานุ่มอ่าเพราะว่าไหนๆก็ไม่เพราะผมก็ผมก็คนกระโดดนะที่มาเอาผลจาแทกถูกผมไม่เห็นใจมากคุณรู้ไหมว่าคนอะไรอ่ะที่แบบที่แบบพูดได้ยังไงอ่ะคนอื่นเขาเดือดร้อนขนาดนี้แล้วคุณคุณต้องบอกว่าคนล้มอย่าข้ามแล้วบางคนก็ไปตีความว่าไม่มีใครหรอกที่มาพูดที่มาพูดแล้ว คนที่พูดมักไม่ทำอ่ะนี่ไงเนี่ยสามหมื่นบาทใช่ไหมอ่านี่อ่าอ่าสามหมื่นบาทอันนี้ใช่อ่าอ่าผมก็ส่งผมก็ส่งให้เออขอบคุณขอบขอบคุณแทนน้องด้วยครับพี่อ่อ่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือผมเป็นคนพูดจริงทําจริงแล้วถึงผมอยู่ทุกวันเนี้ยที่ผมทําทุกอย่างเนี่ยผมก็ไม่ใช่แบบนั่งเพ้อเจอพูดไปวันวันหนึ่ง ถ้าหมายถึงผมนะ,ะเออก็ไปคิดใหม่อย่ายุ่งกับผมเลย,ยนะฮรเพราะผมอะทำประโยชน์จริงๆแล้วผมที่พูดผมก็พูดด้วยปร,ประโยชน์ของคนอื่นจริงๆผมอาจจะมีประโยชน์บ้าง<ม>แต่คนอื่นก็ต้องมีประโยชน์ด้วยมไม่ใช่บางคนพูดเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน<ม>นะฮะอยู่บนความขัดแย้งทั่วไป<ม>นะฮะแล้วก็ไม่ได้ช่วยใครเป็นล่ำเป็นสน<ม>แต่ว่าถ้าสินหอมหวนว่าถ้าสินแบบนี้ผมก็เขียนเป็นนะะแต่ว่าบางคนจะเขียนได้ดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากมาจากสำนักเดียวกัน ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าพอก็เรียนที honestly, song, ่เดียวกันคนอยู่มาจากที่เดียวกันก็รักลักกันน่ะพี่ว่าค่ะแล้วตอนนี้มันเหมือนพอมีกระแสแอคอนมาตอนนี้ก็มันมีทั้งนักร้องนักเลียดมาแบบเต็มไปหมดเลยประเทศไทยเป็นศักดิ์ประเทศแบบนี้อยู่แล้วตนักตบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนะเราพูดกันปากฉีกถึงลุงหูแล้วมันยังมีอยู่กับอีกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันยากแต่มันยังไม่ยากเท่าไหร่เลยไหมไอ้พวกอคตินิยม ที่อยากยกตนข่มท่านว่ากลายเป็นบุคคลที่ดีที่สุดโดยการใช้วลีไม่กี่วลีและไม่ลงทุนอะไรเลยเพียงแค่พิมพ์ใส่มือถือแล้วโพสกลายเป็นบุคคลชั้นสูงกลายเป็นคนที่ทําให้สังคมดูดีกลายเป็นแลบอกทางสว่างเก่งจริงไปเป็นนายกเลยและได้จบจบกันไปประเทศชาติจะได้กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะฮะพวกันนี้เอาจริงๆีง่ยเก่งแต่พูดนั่นแหละที่ว่าผมอะ่ะที่ว่าผมอะ่ะ ที่่าอื่นอย่างน้อยๆผมก็ทําให้กับประโยชน์อย่างน้อยผมก็ทํา MGI อย่างน้อยๆผมก็มีบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ถ้ามันไม่คอรีไฟไม่มีประโยชน์สำหรับคนส่วนรวมคนจะมาถือหุ้นบริษัทผมเป็นหมื่นทําไมโกรธไหมครับพี่ไม่ได้โกรธหรอกเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้สมองในการไต่ตรองแต่เขาชอบใช้วาทศิล์ในการเชิดชูตัวเองคุณไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุดอย่าคิดเยอะ คุณก็ตะเกียกตะกายหาแสงไม่ไม่น้อยไปกว่าใครนะฮะแต่แสงที่คุณได้อ่ะมันไม่เคยได้ประโยชน์สําหรับคนอื่นนอกจากตัวคุณเองก็เท่านั้นเองมากขอบคุณที่ถามไปสาระไปเถอะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปจะไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ไปผมไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมเอออย่ามายุ่งกับผมเพราะว่าไม่ทําก็ไม่ได้มีใครเขาว่านะฮะแต่เวลาผมทําหรือใครทําหรือคนอื่นทําก็ไม่ต้องไปกันแนะกันแหนเขา เออถ้าคุณคิดว่ามันไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะหรือถ้าคุณคิดว่าแนวทางไหนที่คุณคิดว่าเหมาะก็ทำซะนะอย่าเป็นนักวิจารณ์คนอื่นโดยที่ตัวเองนั้นไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวนอกจากการพิมพ์หรือการพูดคนพวกนี้จะเก่งเลือการร้อยเรียงร้อยแก้วร้อยกองนะฮะพูดปั๊บเนี่ยเปหื้ชี้นกเป็นนกเอาตะวันมาเป็นชีวิตเอาดวงไฟมาเป็นแสงสว่าง เอาพื some some mm ้นไปเป็นรากฐานโอ่นเก่งพิมพ์อะไรเก่งหมดอืมพวกนี้เป็นนักแต่งละครเวทีเออไปทําละครพี่วันมีเรื่องนึงค่ะมันเดี๋ยวไปพูดไปเรื่องอะไรเดี๋ยวเขาดังนะมมมมันนนเเหือีีคพราะธรรมดาผมไม่ได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้วพี่แทนคุณนะคะรัาเคยมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับมีแกแล้วเกิดมีพวกสิทธิ์หายนี้พี่วันได้ตามหาไไม่ได้ตามเลยครับใครฮะบอกได้เลยพูดได้เลยต้นไม้นะคะพี่วัตขนาดไม่ตามยังพูดได้เลยไม่รู้มาก่อนก็ตอบได้ เป็นเจ้าที่เป็นเจ้าที่เคยมาสนับสนุนเพชรลามาค่ะอ่าเป็นใครล่ะใช่ชื่อบทที่มันอ่าเขาเรียกอะไรนะคืนคุณแผ่นดินว่าคอนเซ็ปต์ซีรีโอ้ตายแล้วมองไม่เห็นว่าบทชื่อบริษัทคอนเซ็ปต์ซีรีส์อะค่ะทุกวันคอนเซ็ปต์ซีรีส์ที่มันทําเกี่ยวกับเทคโนโลยีว่ะใช่ใช่อ๋อโอเคครับใช่ฮะถูกต้องครับมันไม่เกี่ยวกันเขาเป็นสปอนเซอร์ตอนที่เขาทําธุรกิจแต่ว่าตอนที่เขามีปัญหาไป ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นธุรกิจที่เหมือนเหมือนไม่ค่อยสะอาดเท<ห>่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็ไปให้การเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ผมไปนะอะทางเจ้าหน้าที่เขาไปให้ตำรวจเขาเพียงแค่เขาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเรื <Cap> ่องนี <t> ้มันผ่านมานานแสนนานแล้วแล้วก็ตอนที่มาเป็นสปอนเซอร์เราเนี่ยก่อนเกิดเหตุประมาณสักสามสี่ปีนานแล้วนานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาเรายุ่งกับเขารู้สึกจะปีเดียว นะฮะเป็นผู้ชายอ่าเป็นผู้ชายแล้วก็ทาตัวเหมือนเป็นเจ้าพอ่ IT, อไอทีนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเบื้องหลังไอทีไม่รู้มันมีนมอะไรนะอเอออันนี้ผมก็ไม่ได้ตามละเอียดเออเราก็ตอบเขาไม่ได้แต่ว่าเขาว่าโอเคเรามีปัญหาแหละนะฮะเพียงเพียงแต่ว่าเขาก็ถามมาว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างก็เอาไปแล้วให้ไปแล้วเมื่อ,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 อนชาวโซเชียลเขาออกอ่าคอมเมนต์ว่าเขา เสียหายเราเหมือนแบบเขาดูรายการที่พี่จวัดแล้วก็เหมือนมาสนับสนุนมิจแกอะไรเงี้ยในไยในรายการไม่ไม่ได<ก>้มีชวนไปทําอะไรครับจะเสียหายต่อเมื่อมีการชวนนะหรือขึ้น<ม>ช่องทางติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรครับ<ม><ม>เพียงแค่ว่าโมเมนต์นั้นคือโมเมนต์ที่เป็นการคุยกันสําหรับคนที่อยากมีตัวตนและเขาก็มาดําเนินธุรกิจต่อ พอเวลาคนเราเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีโอกาสเขาก็ไปหันไปทําอะไรบางอย่างอ่ะอันนี้ถ RIGHT> ูกต้องตามนี à, ้เลยอ่ะถามว่ามีส่วนไหมมีส่วนในการที่เขาอ่ะมีตัวตนมากขึ้นแต่ขนาที่มีตัวตนกับเราเราไม่ได้บอกโุ้ยต้องไปทําอะไรกับเขาไม่ได้มีเลยเพียงแต่ว่าผมอ่ะเคยไปสัมภาษณ์เขาที่ทํางานเขาไปดูว่าที่ทํางานเขาคืออะไรแล้วก็อย่างที่เห็นในรายการนะครับว่าที่ทํางานเขาคืออะไรก็แบบนั้นเลยครับ